อ้าวน้องทิพย์ ไอ้ป้อมไอ้นุ่น ไอ้เค้ก มาทำอะไรกันนะครับพี่น้องครับ
มาทำศพพี่กันนะคะ
ดีมากว้ายมึงจะบ้านะกูยังไม่ตายโถอีวัดไผ่ แหม
สวัสดีครับเพื่อนๆผม SDT กลับมาแล้วนะครับกับรายการคุยกันต่อกับเป็นต่อ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับผม เอาละครับก่อนไปพูดคุยเรื่องราวของเป็นต่อ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะฮะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมาจากโพสต์ที่ผมได้โพสต์ไปว่าแอดมินช่อง SDT ตอนนี้เกมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าไปก็โดนไปหลายวันเลยครับผมผมน่าจะมีอาการตั้งแต่วันพุธนะฮะวันนี้วันอัดก็วันพุธอีกวันหนึ่งอาการก็ยังยังไม่ได้ดีขึ้นมากนะครับพูดแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่เลยนะฮะแล้วก็ไม่กล้าหัวเราะดังเพราะว่าถ้าหัวเราะดังเดี๋ยวจะไอนะครับก็เลยอาจจะคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สนุกสนานมากนะแต่ก็พยายามจะทำให้กับเพื่อนๆได้มีโอกาสได้ดูกันนะครับผมยังไงเพื่อนๆก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับตอนนี้โรคระบาดของโควิดเนี่ยก็กระจายไปทั่วมันมาแบบไม่ให้เห็นตัวนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้เห็นไม่เห็นเลยไม่รู้เลยว่าใครกันแน่ที่ติดโควิดอยู่ฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวดูแลสุขภาพครับเอาละครับเรื่องราวของเป็นต่อ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะจากการที่ได้แกะตัวอย่างไปนะพี่ซินดี้เนี่ยเราก็สาวๆอีกสี่สาวนะกินบราวนี่ของพี่อู๊ดเข้าไปสุดท้ายหลอนเบอเลยครับแล้วเราก็ชื่นชมกับซิทคอมเรื่องนี้ที่เอาสามสาวของ บี เค แอล เนี่ยมามีบทเป็นบทหลักๆสักทีเราจะได้ชื่นชมความน่ารักของพวกเธอนะครับแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับผมแต่จากที่เราได้เดาไปนะก็มันมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับตอนแรกเราเดาว่าอาจจะเกิดจากการผิดพลาดที่ใส่กัญชาเยอะเกินไปแต่จริงๆใส่เยอะครับแต่ไม่ได้ผิดพลาดครับผมเพราะว่าพี่อู๊ดเนี่ยตั้งใจจะเอาไปให้พี่ก๊อฟกินจะทำคอนเทนต์ในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับสุดท้ายพี่ก๊อฟไม่อยู่ก็เลยซวยพี่ซินดี้ฮะสาวๆมาก็มากินกินก็เลยซวยไปด้วยครับผม <laughs> และอีกเรื่องนึงเรื่องของพี่ยมกับเจมินนะฮะก็ดูแววเหมือนว่าจะเลิกกันจากตัวอย่างนะแต่ตอนนี้เนี่ยยิ่งดูก็ยิ่งใกล้เคียงมากๆเลยล่ะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเราจะไปแคะแคะเกาประเด็นต่างๆกันนะเตือนไว้ก่อนครับมีเนื้อหาประการสปอยของเป็นต่อซิทคอม อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูก็รบกวนปิดคลิปนี้ไปครับผมก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
ใหญ่ไม่ได้มองหน้าครับ
มึงอยากมีเรื่องเหรอ มึงอยากมีเรื่องกับกูเหรอมา
นึกว่าคุยกันไหลที่แท้คุยคนเดียว
มันเริ่มต้นที่ฉากแรกที่มินิมาร์ทก่อนเลยครับ เที่ยวนี้พี่ก๊อฟไม่อยู่นะฮะ มีพี่ก๊อฟมีพี่เป็นต่อนะครับ ใน อี พี นี้ไม่อยู่ ก็เป็นประจำแหละครับ ผัดผัดหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป บางทีก็ไปทำงานประจำบ้างอะไรบ้าง เป็นตามธรรมดานะฮะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยสามสาวมีบท ไม่ว่าจะเป็นนุ่นพี่ป้อม หรือว่าน้องเค้กก็เองนะครับ แต่ก็มีบทแบบเป็นหลักๆเลยนะ เล่นคู่กับพี่ทิพย์นั่นแหละครับ มีพี่ซินดี้แล้วก็พี่อู๊ดมาด้วยแต่ก็ขาดพี่ออไปนะฮะ เพราะว่าพี่ออเนี่ยแกหายไปนานแล้วนะ ผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าหก อี พี แล้วนะ ที่แกหายไป ไม่รู้ว่าเป็นสัญญาณที่พี่ออจะไม่ได้มาอีกแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ถ้าจะไม่ได้มาจริงๆไงๆก็ลาบทเธอดีๆหน่อยแล้วกันนะครับ อย่าให้แบบสะบั้นไปเลยนะ อย่าให้เหมือนขั้นเทพแล้วกันนะ ถ้าพี่ออจะไม่มาจริงๆนะครับผม ว่าไปพี่ไหลถูกโฉลกกับกระเทยเหลือเกินนะฮะ ในตอนที่พี่ก๊อฟอยู่เนี่ยพี่ก๊อฟนี่ก็ทะเลาะกับพี่ไหลประจำฮะ เอาผ้าฟาดหัวอยู่เรื่อย ครั้งนี้ไม่ต่างครับ พอพี่ก๊อฟไม่อยู่ เมียพี่ก๊อฟก็คือพี่ซินดี้เนี่ยก็ <laughs> ฟาดไปที่พี่ไหลอีกเหมือนกันครับผม เรียกว่าพี่ไหลนี่แกถูกโฉลกกับกระเทยสุดๆเลยล่ะฮะ <laughs> ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ พี่ก๊อฟไม่อยู่แต่พี่ซินดี้มาแทนนะครับพี่ซินดี้มาเนี่ยความตลกสนุกสนานก็เป็นอีก feel นึงนะ แต่ก็ได้ feel คล้ายๆกัน แต่เป็นอีก feel นึง พี่ซินดี้จะเป็นตลกที่แบบไม่ได้โวยวายมากนะฮะ พี่ก๊อฟเนี่ยแกจะตลกโวยวายเสียงดังกระตู้ฮู้ไว้ก่อน แต่พี่ซินดี้เนี่ยจะเป็นจังหวะนะครับ จังหวะแล้วก็เล่นมุกก็จะแตกต่างกันไปครับผม เพื่อนๆจำได้ไหมครับในตัวอย่างนะ จากที่เราแกะไปมันจะมีช็อตที่พี่ป้อมแกเมากัญชาแล้วก็เอ่อตะโกนด่าอีกควายนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน
อีควาย ไปได้ไง
นั่นแหละฮะ แต่ครั้งนี้นั้นพอฉายจริงกลับไม่มีครับผม เอ่อ นี่น่าจะเป็นไม่กี่ครั้งในซิทคอมเป็นต่อที่ภาพที่มีอยู่ในตัวอย่าง หรือฉากที่มีอยู่ในตัวอย่างเนี่ยตัดออกไปโดยไม่ให้อยู่ในการฉายจริงนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ด้วยว่าเหตุผลของลิขสิทธิ์หรือเหตุผลของความรุนแรงคำหยาบหรืออะไรไม่รู้นะฮะ แต่พูดถึงคำหยาบมันก็ไม่เกี่ยวเนาะ เพราะว่าจริงๆพี่อู๊ดพี่ยมพี่วอกเนี่ยโอ้โหด่ากันคำหยาบสุดๆนะฮะ หยาบเยอะมาก ด่าพ่อด่าแม่กันก็มีนะฮะ แต่ว่านี่อาจจะเป็นพี่ป้อมที่เป็นผู้หญิงไหม มันก็เลยกลัวว่าจะดูไม่ดีก็เลยถูกตัดออกไป แต่ก็น่าเสียดายอยู่นะฮะ เพราะว่าช็อตนั้นเรียกว่าช็อตเรียกแขกเลยครับ <laughs> แต่ก็ถูกตัดไปแล้วครับน่าจะทำเลียนแบบอะไร อเวนเจอร์เหรอ ตอนตัวอย่างเนี่ยโอ้โห เยอะแยะเลยโปรยไว้เต็มเลย แต่พอถึงเวลาฉายจริงนี่หายเกลี้ยงครับ เออ สงสัยศัตรูเขาจะใหญ่ขนาดนั้นแล้วมั้ง <laughs> แล้วสาเหตุที่พี่อู๊ดเนี่ยแกเอาบราวนี่จะมาให้พี่ก๊อฟกินเพราะว่าแกใส่กัญชาไปเยอะๆเพื่อพี่ก๊อฟกินแล้วเมาแกจะ react ครับแกจะดูว่าพี่ก๊อฟเมาแล้วเป็นยังไงแล้วแกจะทำลง channel YouTube ของแกซึ่งผมได้ยินไม่ถนัดเลยนะเพื่อนๆได้ยินว่าช่องแกชื่ออะไรก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับแกบอกว่าอู๊ดอู๊ดขิงก๊อฟหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ อี พี ที่สองปัญหาคือ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยหายไปไหนเพื่อนๆจำได้ไหมว่ามี อี พี ไหนที่พี่อู๊ดแกถ่ายถ่ายเพื่อทำ channel YouTube ของแกครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับผมแต่ถึงยังไงนะครับไม่ว่าเราต้องการจะมีชื่อเสียงจากการทำคอนเทนต์ในช่อง YouTube หรืออะไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังเรื่องราวของคอนเทนต์ที่เราจะแสดงออกอะไรที่มันเป็นสายล่อฟ้าที่มันล่อแหลมอะโอเคคนมันก็จะดูเยอะก็จริงแต่มันอาจจะทำอันตรายทั้งชื่อเสียงชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของผู้คนหรือแม้กระทั่งของตัวเองก็เป็นไปได้นะครับซึ่งในซิทคอมตอนนี้เนี่ยก็ได้สอนเราไว้นะครับเพราะว่าปัจจุบันในโลกปัจจุบันโลกอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้ทุกคนอยากสร้างตัวตนถูกไหมฮะเราอยากมีรายได้บางคนเป็นสตาร์ทอัพจากจุดของเป็น channel YouTube TikTok หรือ Facebook ก็ตามสุดท้ายร่ำรวยก็เห็นคนอื่นทำได้ก็อยากทำบ้างแต่ก็ไม่ระมัดระวังคอนเทนต์ทำไปมันไม่ปังไม่ดังก็เลยจัดมันหนักๆเลยบางครั้งถึงขั้นประสบอุบัติเหตุเสียทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งบางครั้งถึงอาจเสียชีวิตเลยเรื่องนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับเราจะได้ไประมัดระวังกันเนาะทำอะไรก็อย่าให้มันเกินไปนะครับอยู่ในคอนเทนต์ที่พอดิบพอดีก็น่าจะโอเคแล้วครับผมนั่นก็เป็นฉากแรกนะครับเรื่องราวของสาวๆที่แหมมีบทกันเต็มเลยนะครับทำให้หนุ่มๆชื่นใจกันไปเลยล่ะครับผม
เออ เลือกมาเลย
ต่อมาเป็นฉากเจมิ้นกับพี่ยมนะฮะก็จากตัวอย่างเนาะพี่ยมจีบสาวเจมิ้นก็เลยจะจีบหนุ่มบ้างสุดท้ายก็เป็นปัญหากันนั่นแหละครับพอใจพี่วอกแล้วก็พี่หมอนเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวเสริมนะเป็นลูกคู่นะทั้งคอยยุพี่ยมบางทีก็คอยให้สติบ้างก็เสริมบรรยากาศได้ดีนะครับผมบทสรุปก็คือการแข่งกันจีบครั้งนี้พี่ยมนี่ไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะแล้วเจมินเนี่ยชนะชนะแล้วเจมินก็เหมือนเริ่มเบื่อพี่ยมจริงๆนะฮะก็แกล้งไปกับผู้บ่าวหน้าละอ่อนนั่นแหละน้องโดนั่นแหละสุดท้ายก็กลับมาแกล้งว่าลืมกระเป๋าให้พี่ยมได้ง้อล่ะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเจมินก็ยังคิดว่าอยากให้โอกาสพี่ยมก็เหมือนว่าให้โอกาสอีกครั้งนึงนะอะไรเงี้ยแต่พูดจริงๆนะฮะพี่ยมเนี่ยแกแกอย่างเงี้ยมานานแล้วอ่ะเนาะแล้ว พูดเลยนะฮะว่าการจะเปลี่ยนนิสัยแกได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วคำว่าให้โอกาสอีกครั้งของเจมินเนี่ยพูดมาเป็นสิบครั้งแล้วนะฮะผมจำได้ว่าพูดมาเป็นอย่างน้อยสิบครั้งแล้วล่ะถือว่าเจมินนี่เป็นคนใจกว้างแล้วก็ใจดีและให้โอกาสคนเป็นอย่างมากนะครับแต่ปัญหาก็คือพี่ยมเนี่ยแกไม่เคยไม่เคยเลยนะไม่เคยที่จะสำนึกคำพูดของแกก็ยังเห็นแก่ตัวอยู่นะแกบอกว่าถึงแม้แกจะนอกลู่นอกทางบ้างแต่แกก็รักเจมินอยู่คนเดียวคือมันมันเป็นคำพูดของคนเห็นแก่ตัวครับไอ้การนอกลู่นอกทางมันไม่ควรทำอยู่แล้วมันเป็นเบสิกพื้นฐานของการมีคู่กันใช่ไหมคือคือหรือของคนที่เขาอยู่ด้วยกันน่ะมันไม่ควรนอกลู่นอกทางอยู่แล้วเบสิกพื้นฐานทำไม่ได้ไม่ต้องบอกว่าตัวเองดีเพราะว่าเอ๋ยถึงแม้นอกลู่นอกทางแต่รักคนเดียวรักคนเดียวแต่ทำตัวแบบนั้นอันนี้มันก็ไม่ถูกนะฮะ ผมก็เชื่อว่ามันไม่ควรเป็นคำกล่าวอ้างได้ ถ้าคนกล่าวอ้างเหล่านี้ได้ก็แสดงว่าเห็นแก่ตัวอย่างมากไม่ได้เห็นแก่ความรู้สึกของผู้อื่นนะครับผมว่าไปตอนที่เจมิ้นมาเจอพี่ยมเนี่ยตอนที่กำลังจีบสาวอยู่เนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยเจเจมินต้องกระทืบนะฮะคือต้องลงมือลงเท้ากับพี่ยมอย่างรุนแรงแล้วล่ะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเธอกลับใจเย็นนะเพื่อนๆลองดูองค์ประกอบหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการที่เธอเริ่มคิดอยากจะจีบคนอื่นแทนเดินไปกับน้องโดแล้วก็มาให้โอกาสพี่ยมอีกครั้งหนึ่งต่างๆอะไรเหล่านี้เนี่ยดูเหมือนว่าเจมินจะเอื่อมละอาแล้วนะครับไม่งั้นเธอมาเจอเนี่ยเธอกระทืบแล้วล่ะครับแต่เธอไม่กระทืบเธอแก้ไขปัญหาด้วยอย่างอื่นทำให้พี่ยมได้รู้ว่าเสียเธอไปเนี่ยมันเป็นยังไงจุดนี้เนี่ยบอกให้เรารู้ว่าเจมินเนี่ยเริ่มเบื่อมากๆแล้วแล้วอย่างที่ผมได้เคยพูดไปในเกือบทุก อี พี ที่ผ่านมาเลยนะที่เจมินกับพี่ยมจะมีปัญหากันน่ะคือมันเหมือนเป็นปลายทางสุดทางของเจมินแล้วแหละไม่ใช่ของพี่ยมนะแต่เป็นปลายทางเกือบจะสุดทางของเจมินแล้วแล้วผมเชื่อว่าใน อี พี ถัดไปความเข้มข้นของการที่สองคนนี้เนี่ยจะต้องเริ่มห่างกันหรือเลิกกันเนี่ยจะยิ่งมากขึ้นครับใครเชียร์ให้เจมินกับพี่ยมเลิกกันลองคอมเมนต์ไว้นะฮะว่าเพราะอะไรยังไงหรือถ้าใครเชียร์ว่าอย่าเพิ่งเลิกกันเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูนะครับลองแบ่งปันกันดูว่าเราคิดยังไงกับคู่นี้กันแน่แล้วอย่าลืมนะฮะยังมีเรื่องน้องปูกับน้องขุนที่เป็นลูกที่เป็นลูกของพี่ยมอีกนะครับอันนี้เนี่ยมันยังไม่ถูกเปิดเผยถ้าเปิดเผยขึ้นมานี่โอ้โหไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับผมที่สุดแล้วพี่ยมก็ได้บทเรียนอันหนักหนาสาหัสไปครับหนักขนาดไหนเดี๋ยวก็รู้ฮะแต่ที่รู้ๆก็คือในช่วงท้ายของ อี พี เนี่ยพี่ยมเนี่ยแกแกก็พยายามทำตัวเป็นคนดีคนดีนะฮะซึ่งถามว่าภาพอย่างนี้เราเคยเห็นไหมมันก็เห็นมาเป็นประจำแล้วล่ะครับเห็นบ่อยแล้วแต่ว่าที่สุดแล้วพี่ยมก็กลับไปเป็นแบบเดิมการที่พี่ยมกลับมาเป็นคนดีนั่นหมายความว่าซิทคอมกำลังจะพาเราไปสู่จุดที่พี่ยมกับเจมินจะอาจจะถึงขั้นที่จะต้องหักกันหรือสุดท้ายแตกกันแยกกันออกไปนะครับก็ ไม่รู้ลุ้นยังไงก็ไม่รู้นะฮะแล้วแต่เพื่อนๆอยากลุ้นเลยครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับผมยังไงก็รักษาสุขภาพกันละกันนะครับอย่าให้โควิดมาเข้าสู่ตัวเราและครอบครัวนะฮะเราจะทำอะไรก็ลำบากเหลือเกินครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครั
Wanna keep moving, keep my head up when I act.
บ
Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.